สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคมของคุณนะ ใครนะคะที่มีลัคนานะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะ สถิตอยู่ในราศีดังกล่าวนะ ดูควบคู่ได้เลยค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นกันนะคะ ที่ดูในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นความรักค่ะ ครึ่งหลังจะเป็นการงานการเงินนะคะ อ่ะ มาดูกันเนาะ ขอไพ่ให้ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ไพ่พลังงานหลักนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ เดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะอืม ได้ไพ่ Emperor Emperor คู่กรณีเป็นเมษก็ได้นะคะ หรืออยู่ในโหมดที่ตัวคุณเองจะเลือกเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เป็นโหมดของความเป็นผู้ใหญ่ เป็นโหมดของการโฟกัสกับอะไรที่มันเป็นสาระ อะไรที่มันสามารถจับต้องได้ หรือเป็นความสัมพันธ์เนี่ย ในความสัมพันธ์นี้มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในความสัมพันธ์นี้มีคำว่าเจ้าเข้าเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้อง ดูสิ สถานการณ์ในอดีตเป็นไงคะกัน Tower ปังปุริเย่หรือเปล่า อันนี้ปังปีนาศนะจ๊ะ บางท่านมีการเลิกรากันไปนะคะ Tower Hierophant คู่กรณีเป็นพฤษภได้ สิบถ้วย และไพ่ Devil เป็นมังกรได้ด้วย สถานการณ์ในอดีตที่มันเจอเนี่ย มันเหมือนจะเป็นอะไรที่มันดีได้นะ มันเหมือนจะเป็นอะไรที่มันดี คุณอาจจะไปเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันวาดหวังกันไว้ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะ มีการคาดหวังกันไว้ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะติดปัญหาในเรื่องความเชื่อ ในเรื่องความต่าง ในเรื่องศาสนา ในเรื่องของศีลธรรมเนาะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ อืม แต่ถามว่าลืมไหมก็ยังไม่ลืมนะ พอมันขึ้นเดวิลเนี่ย พี่ว่ามันบางท่านติดปัญหาในเรื่องรักซ้อน บางท่านติดปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้อง อืม แต่ถามว่าลืมได้ไหม ตัดได้ไหม ก็ยังไม่ได้ ทั้งๆที่เราเจอกับความสัมพันธ์ที่มัน มันแตกหักไปแล้ว มันลืมยาก เพราะมันเป็นไพ่สิบถ้วย เนาะ โอเค ประมาณนี้ ดูสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยค่ะ เป็นยังไง ปัจจุบันเป็นยังไงคะ เด็กถือไม้ เด็กถือไม้ไพ่ The Chariot ไพ่สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่หกไม้เท้านะคะ หน้าไพ่เนี่ย สิ่งที่คุณต้องการในเวลานี้นะ มันคือการประสบความสำเร็จ หรือ โพสิชัน ที่คุณแสดงออกเนี่ย มันคือเป้าหมายเราเนี่ย ต้องไปให้สู่จุดที่เรียกว่าการประสบความสำเร็จเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ ภายในใจพี่มองว่าตัวคุณเองพยายามที่จะบ่งบอกหรือปฏิเสธการมีครอบครัว คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ละภาพนั้นน่ะ มันคงไม่ได้ละ แต่จริงๆภายในใจคุณกำลังสู้อยู่นะ สู้ด้วยวิธีใหม่ๆ สู้ด้วยอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าวิธีเดิมมันไม่ work ก็เอาวิธีใหม่ แต่จริงๆเป้าหมายแหละ จริงๆแล้วคือต้องการคำว่าชัยชนะอยู่ตรงนี้ ชัยชนะของบางท่านคือคำว่าครอบครัว ชัยชนะบางท่านคือคำว่าครอบครอง ชัยชนะบางท่านคือคำว่าการได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ประมาณนี้นะ เท่าที่พี่เห็น อืม คู่กรณีเป็นพฤษภ เป็นกรกฎได้ด้วย รู้ว่าต่าง รู้ว่าเหนื่อย แต่ก็จะสู้เนี่ยแหละ อืม โอเค มีความเบื่ออยู่ตรงนี้ แต่พี่ว่าคุณไม่ท้อหรอก ชาวธาตุดินเนี่ย ถ้าได้ลองปักหลักทำอะไรแล้วเนี่ย คุณสุดกำลัง พี่เชื่อ ไหนดูซิสถานการณ์นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาครับ ราศีกัน สองถ้วย อืม ถึงว่าทำไมอยากเอาชนะ สองถ้วย สองเหรียญนะคะ The Magician นะคะ High Priestess ค่ะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ และไพ่ The Fool นะคะ โอเค อืม อ่า ประมาณนี้ ขอไพ่เขาหน่อยแล้วเขารู้สึกไงกับคุณนะ ราศีกัน ราศีกันลัคนากันเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ หนึ่งถ้วย อืม The Moon นะ มีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ มีไพ่สองเหรียญนะคะ อ๋อ สามเหรียญ สามเหรียญ แล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The World โอเค โอเค จากหน้าไพ่นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเกี่ยวกับความรู้สึกนะ ถ้าคุณคือผู้ที่ถูกกระทำเนาะให้เสียใจเนี่ยนะ ลักษณะความสัมพันธ์นี้เนี่ย ที่คุณยอมขนาดนี้จริงๆคุณไม่ได้ยอมใครหรอกที่คุณยอมเขาเนี่ย ให้เขาทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ หรือให้สถานการณ์นี้มันวนๆเวียนๆอยู่ในหัวคุณเนี่ย เพราะว่าคุณเนี่ยรู้ว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณ จะใช้คำว่ารู้หรือจะใช้คำว่าเชื่อก็ได้นะ รู้กับเชื่อไม่เหมือนกัน รู้คือสิ่งนั้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วเรารู้ แต่คำว่าเชื่อเนี่ยคือเราไม่รู้ แต่เราเชื่อว่าเขาเป็นคู่เรา โอเคนะ ไม่ว่าจะรู้หรือจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ คุณคิดว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นคู่ มันเลยทำให้มีสภาวะของการที่หาหาเหตุหาผลในการที่จะวนเวียนในชีวิตของเขา เพราะเราเราใช้เซนส์เราหนักมากนะคะ ว่าคนคนนี้คือคนที่ อืม ว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นคู่ของเรา ว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นคู่ของเรา บางท่านพยายามหา solution ในการแก้ไขปัญหา บางท่านเนี่ย มีการจ่ายเงิน มีการใช้เงินไปเพื่อที่จะหาวิธี บางท่านดูดวงนี่แหละ ในการหาวิธีหาข้อสรุปให้ได้ หาข้อสรุปหาข้อโต้ตอบหรืออะไรให้ได้ เพื่อที่จะยืนยันในข้อที่ตัวเองสงสัยว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆเรากับเขามันคืออะไรกัน แต่หมดเงินไปเยอะแล้วนะเนี่ย อืม คราวนี้เสร็จเนี่ย จากความสัมพันธ์นี้คุณยังคงวนเวียน คุณยังคงถืออยู่ คุณยังคง คุณยังคงโฟกัสอยู่กับมัน ถึงแม้ว่าจริงๆ ความสัมพันธ์นี้คุณรู้ว่าคุณอาจจะต้องยอมปล่อย หรือจริงๆความสัมพันธ์นี้มันหลุดมือไปแล้ว แต่คุณยังคงอยู่ตรงนั้น ด้วยความที่คุณคือผู้ที่ถูกกระทำนะ แล้วถ้าคุณคือผู้ที่กระทำ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ใช่ มันสัมผัสได้ถึง soulmate relationship จริง แต่ด้วยความที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่ามัน มันมีเรื่องที่คุณจะต้องโฟกัสอยู่ตรงหน้าอีกมากมายหลายอย่างอะ สิ่งที่คุณให้เขาได้เต็มที่คือการเก็บเขาไว้ในเงามืด แล้วก็ไม่สามารถให้สถานะได้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีข้อเปรียบเทียบในหลายๆอย่าง ที่คุณมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไม่เลือกอันนี้ฉันเลือกอันอื่นก็ได้ ฉันเลือกคนอื่นก็ได้ อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ อืม ก็ยังมีความคิดถึงอยู่ ยังมีภาวะวนเวียนอยู่บางท่านให้ความช่วยเหลือกันอยู่นะ มันมีไพ่สองเหรียญนั่นแปลว่ามันอาจจะมีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องอะไรที่ยังให้ความช่วยเหลือกันอยู่ ยังบางท่านยังฝันถึงอยู่แหละ เออ ยังฝันถึงอยู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะดีลกันไว้ผูกกันไว้ด้วยจิต แต่พี่ไม่เห็นการคุยกันนะ อาจจะวนๆเวียนๆอยู่รอบๆข้างอะค่ะ หน้าไพ่เขาสิ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ คนคนนี้เขาชอบคุณมากๆเลย แล้วก็ยอมที่จะเป็น ยอมที่จะเป็นคนที่เป็นคนคุยก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ อยากหาโอกาสมาเจอคุณ อยากหาโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นโดยการที่ทำทุกๆทาง เพื่อให้คุณเลือกเขาไพ่ The World เพื่อให้โลกของคุณคือเขา โลกของเขาคือคุณ ให้โลกมันคือโลกใบเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้สำเร็จไหม เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติเยอะ ทางเลือกตัวเลือกในชีวิตเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีตัวเป็นตัวของตัวเองแล้วฉลาด มีความฉลาดครบเครื่องเนอะ The Magician ขึ้นมาเจอกับไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย นั่นแปลว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ maintain อะไรไปในสิ่งที่มันจับต้องได้อะแล้วเขาเขามองว่าอย่างนั้น เขามองคุณเป็นคน practical เนอะ อะไรที่มันจับต้องได้ อะไรที่มันปฏิบัติได้จริง อะไรประมาณนี้นะคะ เขาพยายามที่จะให้เป็นคนในอุดมคติของคุณที่มันมาเป็น มาเป็นตัวเป็นๆอะ เออ เขาอยากเป็นคนแบบนั้นให้คุณนะ แล้วถ้าเขาคือผู้ที่กระทำนะ เขา เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่จริงใจให้เขา รักเขา ชอบเขามาโดยตลอด แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขามีความรู้สึกว่าการให้คุณเป็นคนคุย การให้เป็นรู้จัก เป็นคนรู้จัก เป็นเพื่อน อะไรเงี้ย มันเหมาะสมละ มันเหมาะสมมากกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่ามันปลอดภัย มัน safe zone อยู่ตรงนั้นมัน work กว่า อะไรแบบเนี้ย นั่นคือความคิดความรู้สึกของเขา ถ้าเขาคือผู้ที่กระทำเนาะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าพอมันวนๆเวียนๆเข้ามาใกล้กัน มันมีอนูหรือมันมีพลังบางอย่างที่เขาที่มาทำให้เขามีความรู้สึกกังวลใจอ่ะ มันไม่ได้อยู่ด้วยแล้วมันสบายใจอ่ะ พลังงานของคนที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมันมี มันมีคู่ชีวิตอ่ะ มันคือการที่มันต้องอยู่ด้วยกัน based on ความสบายใจมาก่อน ถูกต้องไหม เหมือนถ้าเราทำงานอยู่ที่ไหน เราคุยกับเพื่อนคนไหน ถ้าเรามีความรู้สึกแบบ simple เลยอะ ถ้าเราไม่สบายใจเราจะไม่อยากไปต่อใช่ป่ะ เออ เพราะฉะนั้นทุกๆความสัมพันธ์น่ะ ในเรื่องความรักคำว่าความสบายใจมันสำคัญนะคะ เป็นเรื่องพื้นฐานที่มันควรจะมี แล้วคนคนนี้เขาไม่สบายใจที่จะต้องคุยกับคุณ เขาก็เลย ก็เลยต้องแบบโอเค ถ้าเข้าใกล้มากกว่านี้ มันไม่สบายใจ อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ในระยะนั้นแหละ position นั้นแหละ สบายใจ โอเคไหมนะคะ เป็นประมาณนี้แหละ อ่ะ ขอไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์ของกันลัคนากันหน่อยจ้ะ มีไพ่หนึ่งเหรียญนะ อืม มีไพ่เจ็ดดาบ หนึ่งเหรียญเจ็ดดาบ มีไพ่ Strength มีไพ่ Hermit หน้าไพ่เหมือนมีการแอบทำอะไรเริ่มต้นอะไรลับหลังนะ จริงๆมันอาจจะมีใครคนนึงเลือกที่จะซุกซ่อน solution ในการแก้ไขปัญหาไว้ลับๆไม่ให้ใครรู้นะคะ ไว้ลับๆไม่ให้ใครรู้ อืม พี่มองว่ามันเป็นความลับอะ ซึ่ง ซึ่งณเวลานี้มันเป็นอะไรที่แม้แต่ตัวคุณเองหรือตัวเขาเองก็ยังไม่อยากที่จะบอกว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไง แต่ว่ามันจะได้มีเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคต ในเรื่องของแนวโน้มจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หลังจากที่ได้ไปเติบโตกันมาแล้วแหละ พี่มองว่าแบบนั้นนะ มันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ถ้ามีความรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ work อะ มันจะมีการถอย step ออกมาแล้วก็ไปเติบโตในพื้นที่ของตัวเอง หลังจากนั้นพี่มองว่าจะได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกัน ไพ่ Hermit มันเป็นแบบนั้น เข้าป่าไปแล้วเดี๋ยวก็ออกมาหาเมือง อืมไหนดูซิ ขอไพ่หน่อยนะคะ เขาคุย เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน อืม เห็นการวนกลับมา ไนท์ถือไม้เท้า ไพ่สามไม้นะ ก็ไพ่ Justice แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune อืม พี่มองว่าอยากให้มี อยากให้มันเกิดภาวะของโชคชะตานำพาให้ได้กลับมาคุยกัน ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความชัดเจน พูดคุยกันกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนค่ะ อืม ว่าควรที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบไหน เราเป็นอะไรกัน อะไรประมาณนี้นะ ความรู้สึกแบบนี้คู่กรณีเป็นตุลก็ได้นะคะ อ่ะ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ ราศีกัน อืม มี The Star คู่กรณีเป็นกุมด้วยก็ได้ มังกรก็ได้ The Star Devil นะคะ มีไพ่ Queen ถ้วย แล้วมีไพ่ Chariot หน้าไพ่ก็คุยได้นะคะ แต่ถ้าแบบมีหลักๆเหมือนพี่เห็นความเงียบนะ คนคนนี้ไม่ใช่คนที่แบบจะเข้ากับใครได้ง่ายๆ ก็คุยบ้างค่ะ แต่มีระยะห่างอยู่ อืม เพราะเป็นคนที่กลัวเจ็บอะเป็นคนที่เวลาให้ใจใครคือให้จริงๆอะ ซินเซีย เออ ง่ายๆ มีเกณฑ์ที่คุณและเขาจะได้คอมมิตเมนต์หรือว่าปรับความเข้าใจกันไหม ถ้าแบบเออช่วงนี้แบบทะเลาะกันอยู่นะ มีไพ่ห้าเหรียญ มีไพ่สองดาบ ห้าเหรียญสองดาบ มีไพ่ควีนเหรียญ และมีไพ่ห้าไม้ หน้าไพ่ยังมีคนทะเลาะกับตัวเองอยู่เลยค่ะ เออ หน้าไพ่ยัง ยังมีคนทะเลาะกับตัวเองอยู่เลย ยังสับสน ยังมีความรู้สึกว่า แคร์นะ ไม่ใช่ไม่แคร์ แต่ไม่ทำอะไรแล้ว เพราะมีความรู้สึกว่าพูดไปเดี๋ยวก็ทะเลาะ พูดไปก็ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะ พี่มองว่าแบบนั้น มีคนคนหนึ่งคิดแบบนั้น ซึ่งมันก็จะทำให้ เอ่อ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขามันยังอยู่ในจุดแตกหักกันอยู่ ยังไม่ดีขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ ถึงว่ามันจะต้องไปโตก่อน มันจะต้องห่างหายไปต้องไปคิดได้ ต้องไปอยู่เงียบๆ ต้องให้ได้แบบเหมือนลักษณะว่า ต้องห่างกันแล้วถึงจะได้คำตอบ ว่าความสัมพันธ์นี้ควร ควรเป็นไปในทิศทางไหนอะไรยังไงนะคะ อ่ะ ไหนดูว่าไพ่อยากแนะนำ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ กันลัคนากัน อืม ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าอย่าร้องไห้ คนที่มาดูร้องไห้อยู่หรือเปล่า เขาบอกว่าอย่าร้องไห้นะคะ ไม่ต้องร้องไห้นะ เออ ไม่อยากเห็นคุณร้องไห้นะคะ แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาของเราเห็นไหม แปลว่ามันจะต้องมีโหมดของความแก้ไข ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ถึงเวลาของเรานะ แล้วก็ You are my everything นะคะ คุณคือทุกทุกอย่างสำหรับฉัน ทุกๆอย่าง ทุกๆสิ่งนะจ๊ะ เขาอยากบอกอะไรอีก พี่ว่ามันยังไม่ แค่ยังไม่ถึงเวลาป่ะ เขินอาย คุณไปดิวอยู่กับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ นิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เขินอาย อาจจะเป็นคุณเองก็ที่เขินก็ได้นะจ๊ะ เขินอาย แล้วก็เรามาไกลเกินกว่าจะกลับไปจุดเดิม นั่นคือสิ่งที่คุณ ที่เขาอยากจะบอกคุณกับบางความสัมพันธ์ที่มันกลับไปที่จุดเดิมไม่ได้แล้ว อะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันเต็มที่แหละ เป็นได้แค่เพื่อนหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ หรือว่าเดิมมาเป็นเพื่อนแต่ตอนเนี้ยไม่ได้แหละ ต้องแฟนเท่านั้น ต้องคู่ชีวิตเท่านั้น อะไรก็ว่าไปนะ ดูเป็นขำๆค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว นี่คือดวงโดยรวมนะจ๊ะ ขอไพ่ให้ชาวราศีกันย์ ไพ่แนะนำ Doctor Reverse ความสัมพันธ์นี้มันขาดการดูแลรักษานะ มันยังป่วยอยู่เลย มีคนเคียงบ่าเคียงไหล่ ความสัมพันธ์นี้มีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะ มีตัวละครเยอะจังเลย บางท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการที่ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วรู้สึกไม่พึงพอใจอะ สกอล่า มันขาด คือมันเป็นลักษณะเหมือนคนอยากที่จะเอาชนะ อยากที่จะประสบความสำเร็จแต่ขาดการเรียนรู้ ระหว่างทางว่ามันจะต้องแก้ไขปัญหายังไง บางท่านช่วงนี้อยู่ในช่วงการสอบนะคะ ขอให้โชคดี Joyfulness ความสัมพันธ์ที่เนี้ย ครั้งหนึ่งมันเคยดีมากนะคะ ครั้งหนึ่งมันเคยดีมาก และยังมีคนคนหนึ่งคิดถึงความ ความดีมากของความสัมพันธ์นี้ ยังมีคนเสียใจ ยังมีคนผิดหวัง ยังมีคน รู้สึก เขาเรียกว่าไง ร้องไห้กับรักที่ผ่านพ้นไป มันเป็นลักษณะแบบนั้น อะไรที่มันหวนคืนมาไม่ได้ แต่เชื่อว่าวันหนึ่งค่ะ ความสัมพันธ์ของคนที่ได้หน้าไพ่นี้เนี่ย ถ้าคุณเติบโตขึ้น คุณเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ คุณจะได้มีโอกาสที่จะมาเจอกัน แล้วบางครั้งอาจจะแค่มานั่งจิบกาแฟ ทานข้าวด้วยกัน อย่างคนที่เป็นเพื่อนกัน อย่างคนที่ เออ ช่วงนั้นเราทำอะไรกันไปเนาะ ช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ เราอาจจะมานั่งขำๆกันก็ได้นะ ใครจะไปรู้ โอเคไหม จบไปแล้วค่ะ สำหรับดวงความรักชาวราศีกันลัคนากันเดือนธันวา เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานการเงินนะจ๊ะ มาค่ะ ชาวราศีกันลัคนากัน หน้าไพ่การงานการเงินของคุณยังคงต้องบากบั่น ยังคงต้องต่อสู้เนาะ คุณเหนื่อยอยู่กับสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่า มันเป็นอุปสรรคต่อหน้าที่การงานของคุณโดยเฉพาะในเรื่องของ การถูกแทงข้างหลังเนี่ย ปัญหาบาดเจ็บ อะไรหลายๆอย่างมันเรื้อรังมานาน แต่เดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณควรจะพักนะ คุณควรจะพักจากเรื่องราวบาดเจ็บของคุณสักนิดนึง เรียกว่าคุณต้องใจดีกับตัวเองหน่อย อย่าใจร้ายกับตัวเองนักเลยค่ะ ใจดีกับตัวเองนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าบาดแผลอะไรที่มันเคยมีมาในอดีตเนี่ย มันยังทำร้ายคุณอยู่นะ จากความดีที่คุณเคยทำให้อะ ให้รู้ว่า เขาแทงทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนนั้น แต่คนที่ยังหยิบดาบนั้นมาแทงซ้ำๆมันคือตัวคุณเอง การผิดหวังเสียใจที่คุณเคยเจอมาในอดีต มันก็คืออดีตไง แต่อย่าเอามันมาเป็นบาดแผลที่เอามากรีดตัวเองทุกวันในปัจจุบันอย่างนี้มันไม่ได้ เพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นลักษณะที่ถ้าคุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคขั้นตอนนี้ไปได้คุณจะดีขึ้น คุณจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยังไงพี่มีความรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างอ่อนไหว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือคุณจะเป็นผู้หญิงคนที่ได้มาฟังคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เทคแคร์ อารมณ์ตัวเองเยอะๆนะคะ อยู่กับปัจจุบันอย่าพยายามอยู่กับตัวเอง พยายามอยู่กับเพื่อนฝูง คนที่ สามารถที่จะเยียวยาทำให้คุณมีความสนุกได้ บางครั้งเนี่ย <coughs> เราต้องมีเพื่อนที่คอยแตะเบรกให้เรานะ ถ้าเราอยู่กับเพื่อนที่เวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรมันจะเอออห่อหมกกับเราไปซะหมด อันนั้นให้เราระมัดระวัง เพราะว่าอะไร เพราะบางครั้งเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่มันอาจจะดิ่ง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 ลงไปเรื่อยๆ มันต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งอะ หรือกลุ่มหนึ่งที่แบบ เฮ้ย แกเป็นอย่างนี้ไม่ได้ แกลุกขึ้นมา แกต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองก็ มันต้องมีคนคอยแตะเบรก ให้คุณนะ คุณหาเพื่อนที่แตะเบรกให้คุณด้วยนะ ในช่วงระยะเวลานี้ พวกที่คอยขัดขาคุณอะ แต่มันเป็นเพื่อนที่หวังดีอะ เพื่อนแบบนั้นนะหาให้ได้นะคะ ลองนึกให้ได้นะว่าคุณมีคนแบบนั้นในชีวิตคุณหรือไม่นะคะ คนพวกนี้ ซื่อสัตย์จริงใจ ถึงแม้จะไม่ใช่คนพูดเพราะ ไม่ใช่คนอลุ่มอล่วยสักเท่าไหร่ แต่ว่า เขาจะช่วยให้คุณ ไม่แทงตัวเองซ้ำๆนะคะ ไม่แทงตัวเองซ้ำๆ แล้วมันมีแนวโน้มที่มีการเดินทางโยกย้ายบ่อยๆ ในเดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางไปเดินทางมา ไพ่ Temperance มันขึ้นนะคะ อะไรหลายๆอย่างที่มันเคยเป็นบาดแผลในอดีตเนี่ย ให้มัน ให้มันจบลงไป สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะแคร์คือตัวเอง อย่าแคร์คนอื่นมาก เพราะว่าการที่แคร์คนอื่นมากและแบกรับความคาดหวังจากคนอื่นมามากในการที่คุณจะประสบความสำเร็จนั้น มันกดดันตัวคุณเอง อืม ประมาณนี้สิ่งที่พี่เห็น นะคะ แล้วอะไรหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นเอง อะไรหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นเอง เพราะว่าถ้าคุณสามารถผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย เพราะว่าคุณเป็นคนที่การงานการเงินณเวลานี้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ คือคุณจะสามารถมีแรงขึ้นมาทำงาน มี inspiration มีแรงบันดาลใจมาจากอารมณ์ของคุณน่ะ ดูจากโดยรอบๆแล้วนะ มันไม่ใช่คนที่แบบ ในช่วงระยะเวลาเนี้ยให้ทำงานทำได้ แต่ถ้าจะทำให้ได้ดี อารมณ์ต้องดีด้วย <laughs> มีความรู้สึกแบบนั้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ จบไปแล้วกับดวงความรักค่ะ การงานการเงินนะคะ ของการลัคนากันประจำเดือนธันวาคมค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครในส่วนของรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมขวามือนะคะ แอดไลน์มานะคะเดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ